มาค่ะ ยกที่สองรองลงมาอีกแล้วสำบายดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ FC ของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรอีพ่อจ๋า ใจดีสุดหล่อเสียงดี กตัญญูพู้นน่ะ ครูที่โรงเรียนเพิ่นประกาศ คือมื้อนี้ แจกจ่ายข้าวสากพวกเฮาก็ไปยายข้าวสากกันเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่น้องอ๊ะอาย ครูที่โรงเรียนเกษียณ น้องอ๊ะอายกับอีพ่อก็เลยได้ไปออกงานครูอีกแล้วเนาะน้องอ๊ะอายร้องเพลง น่ารักมาก เพลงอีหยังจะเข้าไปเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิไปให้เบิ่งแต่น้องน่ารัก น้องอายย้ายมาอยู่โรงเรียนบ้านค้อดอนแคนนี่บ่ทันได้โดนเด้อพี่น้อง แต่ น้อง ก็เป็น ครูทั้งโรงเรียนรู้แล้ว เพราะว่าน้องไลฟ์สดน้องอะไร คุณย่าเชื่อว่าครูในโรงเรียนก็เป็น FC ของอีหล่า หลายๆ คนผู้ใหญ่ที่เข้ามาในงานก็สิเป็น FC ของอีหล่ารับรองเลยว่าในนั้น หลงรักน้องอายอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคแน่นอน เพราะน้องเป็นเด็กน้อย เก่ง มีเสน่ห์ ยอมรับอย่างหนึ่งคือน้องอ๊ะอายนี่เป็นเด็กน้อยมีเสน่ห์ คือเบิ่งจั่งใดก็บ่เบื่อคล้ายๆพี่อุ๋งอิ๋ง พี่อุ๋งอิ๋งก็เป็นเด็กมีเสน่ห์น้องอ๊ะอายนี่คือกัน เป็นเด็กมีเสน่ห์คุณย่า น้องไปร้องเพลง ใส่ชุดสวยอีพ่อก็แต่งตัวหล่อ smooth คือสองคนนี่ออก เวลาอยู่นำกันแล้ว เพิ่นน่ามองไง บอสนกกับอีพ่อจ๋าอีพ่อจ๋ากับลูกจ๋า เวลาเพิ่นอยู่แล้ว ผู้ใดหลงใหลบ่ผู้ใดว่าเป็นตาฮักบ่เอา แค่อีพ่อ มา จัดเสื้อผ้าให้ลูกดึงเสื้อผ้าให้ลูก แค่อีพ่อพาลูก ต่อ ตุ๊กตา บาร์บี้ที่เป็นบ้าน ที่เป็นห้องนอน แค่นั้นก็น่ารักเหลือเกินแล้วป๊าด อีพ่อแล้วสิใส่ใจ แต่รู้สึกว่าน้องอาย จะเก่งกว่าคุณพ่อตอนต่อเนี่ย เพราะว่าเด็กเขาจะมีเส้นกันของเล่นของเขา ตรงนี้ใช่ตรงนี้ตรงนี้เป็นเตียงตรงนี้เป็นห้องน้ำ ตอนนั้นมันมีอย่างก็มันมี อย่างที่เป็นชักโครกที่พ่อว่าเป็นอย่างก็ แต่น้องอายรู้เลยว่าตัวนี้คือชักโครกตรงนี้เป็นเตียง ตรงนี้เป็นห้องน้ำตรงนี้เป็นครัว คุณย่าเชื่อว่าน้องอายบ่เคยเล่นตุ๊กตาสิ่งของแบบนี้ แต่ น้องเล่นเป็นน้องรู้ น้องฉลาด ฉลาดนี่ที่หนึ่งขายของก็เก่งขายของก็เป็นเบิด <laughs> ต่อไปนี้บ่ต้องยากพรีเซนเตอร์อยู่ตรงนั้นเลยบ่ต้องไปเห็นให้ผู้อื่นมาเป็นพรีเซนเตอร์ยากแค่น้องอายเดินผ่านกล้องคนก็สิอุดหนุนแล้วแต่กาแฟเพิ่นดีเด้ กินแล้วจะ ระบายดี กินแล้วเฮ็ดให้ ถ่ายง่ายดีดีมันมีส่วนผสมของส้มแขก คุณย่าจำได้ เดี๋ยวสิสั่งมากินอีก สิหาเงินซื้อกาแฟนำอีหล่า และที่สำคัญคืออยากอุดหนุน สาวน้อย เด็กน้อยผู้ละมุนผู้เก่ง เห็นแล้ว เห็นไลฟ์ก็อยาก สิไปสั่งแล้วแต่ที่แน่ๆยังไม่ลืมน้องอาย ลืมอิหยังก็ลืมได้แต่บ่ลืม สกุณาพรเสียงวิหคอยู่ในหลับตาลงเหลียวเห็นเขี้ยว เวลายิ้มมีเขี้ยวนิดๆเวลายิ้มน่ารักมาก บ่รู้สิ น้องน่ารัก ผู้ใดว่าน่ารักก็ซ่างโอ้น่ารักแหละผู้ใดก็ว่าน่ารักหมดแหละคำเดียวกันเบิด พอผู้ใดเห็นน้องอายแล้วบ่มีผู้ใดว่าน้องอายบ่น่ารัก ว่าน่ารักเบิด คุณย่านี่แฮงตะคักใจเราอยากได้หลานสาวอยู่แล้วไง <laughs> คุณย่าก็อิบเป็นหลานสาวคุณย่าไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็คอยสนับสนุนเด็กน้อยแล้วก็น้องอายก็รู้สึกสิได้เดินสายนำอีพ่ออยู่นะคะ การเดินสาย การไปนำวงหมอลำเป็นการเรียนวิชาชีพอย่างหนึ่ง นี่คือการออกไป สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตตัวจริงเลยถ้าน้องออกไปกับอีพ่อ แล้วก็ FC ก็เข้าใจ เฮ้ยผู้ใดดราม่าอย่างคนดีดี ขอให้ฮักอีหลาจังซี่เฮาก็สิฮักไปแล้วบ่ตะขอก็ฮักแล้วล่ะว่าเฮาก็สิฮักอีหลาจังซี่ตลอดไปเนาะ แค่เข้าไปเบิ่ง ซื้อตั๋วเวลาน้องไป น้องมีกิจกรรมไล่ในกลุ่มปิดกับอีพ่ออันนี้ก็สุดยอดแล้ว นะคะแล้วก็ว่าฟังเพลงไหมคะวันนี้ฟังแหละเพลงก็ ดีคุณย่าก็ อยากให้เฮาเบิ่งเสียงอยากฟังเสียงอีหลาเพื่อจะกระตุ้นความหนา
ครับ